เจอรถขนอ้อย รอลาออกการนะครับทีมงานนี้ ขนแต่อ้อยนะ หมดอ้อยก็จอดนะครับทีมงานนี้นี่ พาไปดูครับ โอ้นี่อะไรนี่สีคิ้ว มืดหน่อยนะพี่น้อง กลางคืนดึกแล้ว มาเติมน้ำมันครับเจอพอดีเลย อะไรนี่ อะไรเนี่ย กำลังดี380หรือเปล่า น่าจะใช่นะ <laughs> นี่ครับ โอ้สวยมากเลย รถจอดเยอะครับ ปั๊มนี้ มีแต่รถขนอ้อยเลย คันนี้เป็นของ10ล้อลังเขาครับ เสเอกนะครับ รถเปล่า รถ ทีมงานนี้สะอาดมากครับ สะอาดจริงๆคือนี่รถวิ่งงานนะครับ สวยตลอดอะ เห็นไหม ไม่มีแบบ ดูครับ โอ้โห นี่ตัวแม่ ฝั่งนู้นกำลังล้างอยู่ครับ นี่ โอ้โห นี่ ไงล่ะ แทบร้อง ดูรถวิ่งงานครับนี่ เงา ฝุ่นแทบจะไม่มีเกาะเลยครับ โอ้ ดูเลสเขานะครับเงาตาแตกนะครับ ไม่มีแบบคราบน้ำเลยนะครับนี่ ดูครับ นี่ เอ้า ใครนี่ เอ้าตูนวะ เฮ้ยจอดทำอะไรตรงนี้นี่
ล้างรถครับ
เอาขับคันไหนนี่ เฮ้ย
ครับหัวลากครับ
เอา ไม่ได้ขับ6ล้อแล้วเหรอ
ไม่ได้ครับนะครับ
อ้าว เสียตูนนี่เองมาไปล้างให้ดูหน่อยอะ
นี่มาพอดีเลยเจ้าของรถ
ฮะ
เจ้าของรถมาแล้วเลย
ใคร
เจ้าของรถ
เจ้าของรถ โอ้โห 38ได้นี่ ฮะ ลงรถสวยเลยวะ ตรงนี้นะ เออเขาดูอะ ขนาดรถใหญ่ขนาดนี้เขายังล้างได้สะอาดทุกซอกทุกมุม ดูดิ โอ้โห เถ้าแก่รักตายเลย ใครขับคันนี้วะ โอ้
ถ้ากูบอก100นึงมึงกล้าให้กูนึงกูไปกล่องละ100
เสียงคุ้นๆ
เอาวันนี้พี่
เอ้า
ไปกินข้าวมา ไปไหนมาเนี่ย กว่าจะผ่านมาได้เนี่ยเนาะ
โอ้
<laughs>
ยคิดถึงคิดถึง ไม่ได้เข้าไปหาเลยตะ
ไม่เข้าไปแล้วพรุ่งนี้ไปไหนกันวันไหนเนี่ย
พรุ่งนี้ไปตัดอยู่ไหน
พัดอยู่ตรง
ฮะ
กิโล9เนี่ยพี่
ไปด้วยดิ
มาเดี๋ยวไปพรุ่งนี้
ฮะ เออ ไปดิ
พักอยู่ไหนวันนี้พักนี่นะ
พักนี่แหละแถวนี้แหละเออ ขับคันไหนนี่
ครับคัน36จอดอยู่
36
ครับ
เอาแล้วคันนี้ล่ะ
คันนี้ตี
ตีเหรอ
นั่งอยู่นี่เลย
อ๋อ
ไอ้เจ๊ แขกมาเยือนห
นั่งัดูดมาเหรอ
วหน้าวุฒิ
โอ้คันนี้ วิกเตอร์ได้นี่วิกเตอร์38ป่ะตะ
38
โอ้โหวิ่งกันกี่คันปีนี้
ที่ไล่ที่พ่วงครับ
10พ่วง
อยู่ขาวทะเล3ไปเปิดไฟเปิดเสียงให้มาดูเลย
เออ
นี่เครื่องให้มาหน่อย มันรีวิวยังไง
สับระเบิดหน่อยสิ <laughs> เอ๋มาที
ที่ บ้านไม่ค่อยเน้นแรงนะเน้นหล่อ
ฮะ นี่ใช่ไหม
ตลอก็มีเลยไอ้ตูนตลอเนี่ย
เน้นหล่อหรืออะไร
ที่บ้านไม่ค่อยเน้นแรงเน้นหล่ออย่างเดียว
นี่ ใช่ไหมบ้านนี้ทั้งหล่อทั้งแรงนะ เอา โอ้ ปุงปังปุงปังเลย โอเคโอเครู้เรื่อง โอ้ ที11เป็นงี้แหละนะปังปังปังพอแล้ว <laughs> ทั้งสวยทั้งแรงทั้งหล่อ คนขับหล่อไหมคนขับอ่ะ
ไม่แรงไม่แรงเน้นหล่อ คนขับ คนขับอยู่บ้าบ้าหน่อย
นี่ พรุ่งนี้ไปใส่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวตามไป
แถวกิโลเลยกิโล9ไปนะแถวบ้านห้วยหลวงเขาเรียกอะไร
แถวๆวังโลงมั้ง
บางครั้งก็หนึ่งวังลงอ่ะเลยกิโล9ไปนะพี่
อ๋อเลยกิโล9
วังโลงหรือวังลางนี่
เดี๋ยวปังบนให้
ปักหมุนให้หน่อยได้ เดี๋ยวไปดู ตูนล้างรถหน่อย
ตัวล่างรถ
นี่ทำไมรถมันสะอาดแท้
เอา
ใช้เวลาเช็ดนานไหม
ก็เนี่ยพี่เวลานั้นก็มาล่างอยู่ที่แหละ
ฮะ
นี่วิ่งมาแล้วเที่ยวหนึ่งแล้วนี่ยังไม่ได้ล่างเลยนะเนี่ย
นี่เนี่ยขนาด
นี่วิ่งมาแล้วนะเที่ยวหนึ่งนะเนี่ย
วิ่งงานแล้ว
อันนี้ไม่ได้ล้างเหรอ
ครับ
โอ้ ไม่ได้ล้าง <laughs> รถแทบจะไม่มีฝุ่นเลยได้วิ่งทางฝุ่นบ้างไหมเนี่ย
วิ่งจะลุยแหละมาล้างลุยก็มาล่าง
อ๋อ
อยู่นี่ทุกวันนั่นแหละ แล้วก็ไปโรงงาน
นี่คันนี้หัวลาก จะตูดกลับคันนี้แหละ
อันนี้เดิมจัดเลย
ใช่ไหม อันนี้เดิมจัดเลยเหรอ
กันไหนแต่งก็แต่งกันเดิมก็เดิมเลยนะ
โอ้ ก็มีน้ำล้างสบายเลย คันนี้จะเป็นหัวลากนะครับ นี่ดูรถคันใหญ่เขา สะอาดมาก อันนี้ก็โอ้ AO ได้นี่344
เดี๋ยวไปอย่างนู้นก็ไปตั้งหลังศาสตร์อีก
โอ้
โอ้ยเอาทุกซอกทุกมุมเลยบ่นี่
ไม่ได้ครับภาษีไม่เงาไม่วิ่งไม่ออก
โอ้โหดู
ล้างเลยมันต้องล้างเงียบ
เออนี่ดูเป็นตัวอย่างนะนี่ <laughs> นี่ดูทุกซอกทุกมุมครับนี่ โอ้โห ล้างทุกวันเหรอ
เรียวเตะครับมันไหนเปื้อนมากก็ล้าง มันไหนเปื้อนน้อยก็วันเว้นวัน
อันนี้เป็นลากอะไรนี่ตูน
ลูกล้างครับ
ฮะ
ลูกล้าง
ลูกลัง โอ้โห เดี๋ยวเดินดูรอบคันหน่อยนะคันนี้ โอ้มาขับหัวลากเฉยเลย อันนี้ผมมาเติมน้ำมันครับมาเจอพอดีนะ เนี่ย โอ้ยสองคานใช่ไหมนี่
ครับ
สองคานนะครับ
ไปไหน
ใส่อ้อยก่อน
นี่ครับ โอ้ ดู
มาพาไปถ่ายถนน
ไปไหน
ให้จอดอยู่หน่อย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปถ่าย36เดี๋ยวไปถ่าย36ให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นกระบะท้องเรือนะ โอ้ตูนขับได้ กี่เดือนแล้วอยู่นี่
จะ3 เดือนแล้ว
3 เดือนแล้ว อันนี้นี่น้ำ ยังไงซื้อเขาเหรอ
ลูกพี่ พี่เอกจ่ายอยู่ลานยางครับมิเตอร์ลานยาง
อ๋อ
จ่ายเป็นเดือนครับ 2,000
อ๋อจ่ายเป็นเดือนเลย
ครับ 2,500 3,000แล้วแต่ยอดมาก
เหรอ ก็คือแบบยังไงแบบ
ว่า
จ่ายตายตัวหรือว่าเราใช้น้ำเยอะก็จ่ายเยอะเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ใช้เยอะหน่อยเพราะว่ารถอ้อยเขาล่างทุกวันไปโรงงาน
เออเว้ย
ครับ
ดู นี่ ดูครับนี่ก็เรียก ขับรถด้วยดูแลรถด้วย เท่าแกแจ๋วเลย <coughs> กินข้าวยัง
ซื้อมาแล้วพี่ตาซื้อมา
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป รีวิวบ่อลูกรังหน่อย
ได้
ไกลไหม
ไกลครับ เดี๋ยวผมให้เขาปักหมุดมาอยู่ พี่นอนไหน
นอนแถวนี้แหละ
แล้วเช้าพี่ไปไหนต่อ
ก็จะไปนี่แหละถ่ายเสียตี
อ๋อเนี่ยกม.9ไม่ไกลครับ เลยมันพี่เลยมาเลยทางเข้าโรงตาลสีคิวไปนี่
อ๋อ โอเค
กม.9
เดี๋ยวไปดู36ก่อนจอดอยู่ไหน36
ผมจอดอยู่ฝั่งนู้นรถพี่ตา จะมาแล้วเหรอ
ขับมาเลยขับมาเลยไหน เอ้ยนู่นนะ เอ้ยขับมาแล้วเว้ย เนี่ย สมัยผม ถ่ายเขาอยู่ที่ ในกรุงเทพนะครับวิ่งแถวกรุงเทพกีทา เนี่ยถ้าใครจำได้คลิปนั้นโอ้คนดูดีมากเลย ตอนนั้นขับให้ก้าวเจริญภูมิ นี่ โอ้ คลิปนั้นก็ยังเป็นไวรัลอยู่นะไวรัลไวรัล <laughs> สมัยนั้น โอ้โหไฟวิ่ง จอดนอนตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวพี่ไปใส่อ้อยอยู่เดี๋ยวพี่ได้กันแป๊บนึงก็ได้
ฮะ
อย่าให้พี่ถ่ายกัน
อ๋อจะไปใส่อ้อยละ
ครับ
โอ้ย แล้วได้เข้ามานี่คืนไหม
ไม่มาเนาะ ต้องไปนอนไร่เหรอพี่คืนนี้
อ๋อนอนอยู่ไร่เหรอ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่กับไปก็อยู่ในไร่แหละมันจะออกแต่เที่ยงบ่ายแล้วแหละ
อ๋อโอเคโอเค เอา นี่ครับ คันนี้เป็น ตัวแปลงหน้าใช่ไหม
ตัวแปลงหน้า
เนี่ย ตอนนั้นไปก็เคยถ่ายแล้วใช่ไหมคันตอนนั้นอ่ะ
อย่างหรือเปล่ามันใหม่ปี
คันเนี้ย ยังเหรอ เนี่ย อ๋อ โอ้ดู อันนี้เปิดกลางคืนก็วิ่งเปิดงี้เหรอ
หยุดวิ่งก็ได้อันนี้สเต็ปวิ่ง
อันนี้ step กี่ step นะ เท่าไหร่นะกี่ step นะ
สองสเต็ป
ฮะ80ไม่ใช่เหรอเอ้ยกี่ step นะ จำไม่ได้ละเคยเล่นอยู่นะ ไฟตัวเนี้ย
อันนี้หน้าแท้นะเนี่ย
หืม
ไอตัวแก้มมีคันเดียวเลยแต่มันจะไปเจอแก้มของไมเนอร์
ไหน ไหนตัวไหนแท้ ตัวนี้นะ
ใช่
แท้เลยเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วข้างๆล่ะ ข้างๆยังเป็นของไทยอยู่ใช่ไหม หรือยังไง เนี่ย
ข้างเป็นของไทยอยู่
ข้างยังเป็นไทยอยู่เนาะ
มีแต่พวกไฟลงไฟเลี้ยว
อืม
ท่อช่างกู
ท่อ
ท่อช่างกู
เนี่ย ท่อเรียงเนี่ยนะ อันนี้เรียง กี่ตัวเนี่ย7เหรอ มีออกแฝดแฝดก็ออกใช่ไหม
ครับ ออกสองข้าง
เออ โอ้โหบันท้าย ดูครับไฟ อลังการ นี่ อันนี้ไฟอะไรนี่ สปอตไลท์เหมือนกันเหรอ ดู โคตรสะอาดอะ <laughs> เปรียบเทียบกับคันนู้น <laughs> ไม่อยากจะเปรียบเทียบ ดู เต็มที่กี่ตันนี่เสตะ
ได้55อยู่
55เลยใช่ไหม
50ขึ้น
เกินไหม เกินอยู่เหรอ
แล้วแต่อ้อยพี่
แล้วแต่อ้อยใช่ไหม
ที่อ้อยหนักก็ได้เยอะอ้อยเบาก็ได้40ปลาย
อันนี้วิ่งแต่อ้อยตัดใช่ไหม
ๆครับอ้อยรถตัด
ลูกเท่าไหร่ลูก27ได้ไหม
ประมาณ นี่แหละ26 27แต่ไม่หลุด25หรอก
ดูบันท้ายหน่อย ไม่หลุด25นะ เพราะว่ารถพ่วงเขาเอาเท่าไหร่55ตัน รวม55ตันเนาะ
เฉพาะอ้อย
เฉพาะอ้อยอ่ะ เฮ้ยไม่รวมน้ำหนักรถเหรอ
ไม่รวมก็น้ำหนักรวมก็แบบ70 กว่า
อ้าวเหรอ ใช่เหรอไม่ใช่รวม55เหรอ ขอฟังเสียงคันนี้หน่อย ฟังได้ไหม
เดี๋ยวไปเอาในไร่ดีกว่าตอนนี้ไปปั๊มเกรงใจเขา
เออเนาะได้เอาในไร่ดีกว่านี่ อันนี้ไฟนมใช่ไหมนี่
ใช่
ของไทยเหรอ
ของไทยอันนี้ของไทยเนี่ย
เนี่ยว่าจะทำไฟท้ายใส่ไฟนมนี่แหละ
ของพี่อะนะ
ใช่
แต่ของญี่ปุ่นก็สวยกว่านะ
ว่าไม่ว่าจะใส่ แทนตัวนี้เลยเนี่ย
โอ้
ใช้ตัวนี้เป็นไฟท้ายเลย เนี่ย อู้เสียงเงียบใช่ปะดู
รถตัวใหม่เงียบกว่าตัวเก่า ตัวปี61อะไรยังเสียงจะดัง เร้าใจกว่า
ตัวนี้ปีไหน
อันนี้ปี65
65
ปลาย65แล้วจะเป็น66แล้ว
ครับ ออกไปคันเดียวป่ะ
ไปด้วยกันเดี๋ยวมันไปเก็บอ้อยคันนึงเดี๋ยวมันก็มาทีใส่อ้อยเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็มาต่อน้ำไว้ตรงนี้แหละ
อ๋อ โอเค อ๋อ
ที่หัว
ไปยัง เส้นนี้มีแต่รถหล่อๆนะครับเส้น ไปชัยภูมิครับไปด่านขุนทด ไป เขาจะไปใส่อ้อยกลางคืนเลยนะครับ โอ้โหไฟเนี่ยอลังการมากเลยนะ ดูรถเขาสะอาดสะอาดจริงๆ โอ้โห เจยนะคะเสียตี เจอกันใหม่นะ ที่ไร่อ้อยนะครับ ก็ bye bye กับคันนี้นะครับ ล้างเสร็จยัง
เหลือหัวครับ
เหลือหัว
ครับ
นอนนี่เหรอ
นอนนี่ครับ
นี่
แล้วเช้าไปลงวนกลับไปลงหลัง
ไปลงไหน
ใหม่สำโรง
โอ้
บ้านใหม่สำโรงลาดบัวขาว
ลาดบัวขาว โอเค เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวพาไปดูบ่อลูกรังนะครับ ที่เสี่ยตูนวิ่งอยู่นะครับ อันนี้หัวลากเขาไม่แต่งอะไรเยอะหรอกเพราะว่าเขาวิ่งไกลครับ เขาวิ่งไปทั่วครับ เจอด่านก็ไปชนะจะเสียค่าปรับ <laughs> เดิมๆดีกว่านะครับ อ่ะ bye bye ครับผม สวัสดีนะครับ